เนี่ยไปเป็นพระเอกอยู่
ไปเป็นหยังให้เขา
เป็นพระเอกเนี่ย
ไปเบิ้ง
กำลังคุยกันว่ามีแต่นักศึกษามาจาก อั่นหมอลำ
มาจาก
พี่แต่พี่แต่สิกินใจ
ขอนแก่นรัตนศิลป์
รัตนศิลป์เป็นหมอลำ
ได้ละ
ศิษย์เก่า
บรมครูเด้บอสโจแล้วก็บอก
ใช่ใช่เป็นหมอลำบรมครูจริงๆนี่รู้จักหมอลำแรกๆเลยก็รัตนศิลป์อินตาชัยราชนะ
เออ
มี
ใช่
ตั้งแต่สมัยเด็กน้อย
แต่ก่อน
รองลงมาจากเสียงอีสานนะคือรัตนศิลป์
แต่ก่อนพ่อชอบพ่อมักมักจะเบิ่งยายสำเล่นตลก
รัตนศิลป์ อ๋อยายส
อ่ายายสำคำกิ่งดัง
เออ
ำลูก
ใน
ยายสำ
กับ
VCD
คำจริง
ลูกไปนอนห้องแม่สำเดแต่บ่เคยเห็นหรอก
ยุคก่อนๆก็มีเสียงอีสาน
แต่ผู้อื่นน่ะเห็นตลอด
อ๋อ
มีรัตนศิลป์มีน้องใหม่เมืองชุมแพที่ตลกดังๆ
ใช่
แล้วปฐมบันเทิงศิลป์นะ แต่
เออ
ตลกดัง
ก่อนที่เป็นตลกอัดเสียง
ตลกดังก่อนเพื่อนคือปฐม
ใช่ปะตกตลกดัง มากที่สุดคือมีงี้แตน แต่แล้วเอวังประการราชนีและล่ะ
แต่ว่าถามว่าตลกที่เล่นแบบว่ามุกเป็นตลกที่มันดังที่สุดคือประถม
แต่
ที่ที่เป็น
แต่ว่าฉันให้อันนี้ปะ
เป็นเวิร์กที่ตะกี้เป็นที่เวิร์กดีที่ดีเนี่ย
อันนี้ยังกว่าเขาเอิ้นเกมเศรษฐีบักไต้พบ
ฉัน
เออเกมเศรษฐี
ดังๆ
บอฉันให้อันนี้ ฉันให้น้องใหม่
แต่ว่าน้องมายังมายังมันเป็นมาสมัยกลางๆ
มันเป็น
น้อง
แล้ว
เข้าใจ
ยุค
ไม่น้อง
อยู่
มันเป็นยุค
บ่เคยเบิ่งตลกเนี่ย
ไปดูตลกยายแตนเด้อขายแต่บักฮุงเด้อหัวจนเหี่ยวหยอด
มันเป็นยุค
แมนเพราะว่า
เออยุคยุคของ แล้วยุคของปฐมแล้วก็มายุคของไอ้ตัวนี้
แม่แตนแล้วสิเป็น character
ไม่แต่ขึ้นมาช่วงนั้นดังเด้คนติดคัก
character ที่แต่งหญิงแล้วแบบทาหน้าแบบแหล่ๆหน้าแบบ
ใช่ไม่ใช่แต่ละสิดังของภพ
เป็ดจัดๆบ่แล้วสิเป็นเว้าเว้าเป็นเสียงกระเทยที่แบบทุกคนกลับมาเลียนแบบนางสินะเป็นไอดอลของหลายๆคน
เออเออเออ
ยุคนี้ก็เห็นหลายคนอยู่ที่แบบเอาเสียงนางมาเลียนแบบเป็นตลก
เป็นเหล้าเลยล่ะ
แต่ก็ไม่คือ
เป็นเหล้าเลย
แต่บ่คือนางจักคน
บ่ได้บ่ได้
แม่นแต่ก็บ่คือเราจักคนนี่
แต่ว่าเราแต่งสวยแต่ว่าเราเป็นตลกไหม
ใช่
มักมักแล้วแต่งแบบว่าหน้าซ้ำๆแหมมันตลกดีแหม
อันนั้นเวลาเราแต่งตลกอะแต่แต่ว่าเวลาสวยเนี่ย
แต่ว่าคำเบาน่ะแหมอันคำเบาน่ะแหมมันจัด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 ดีแหม
เอาง่ายว่าแตนน่ะ แตนหัวตั้งแต่ยางออกมาแล้ว
อืม
หัวแต่ยางออกมาแล้วบัดนี้เว้าหังคักก็เก่าอีก
เออ
แล้วมีตัวตอยดีไหมตัวตอยเขาดีไหมตัวปูตัวเล่น
ใช่ตัวปูตัวอันนี้เขาเจ้า
ปีนั่น
ต่อยน้ำกัน
ตัวปูตัว
ปี
ดีไหม
ชง
ปีไปเบิ้งตลกปฐมอยู่บ้านโคกกลางเนาะปีเขา
อืม
ไปเรียนคำถามเปิดอันนั้นไหมเปิดประตูไม่ใช่หยองดึกฟ้อยดึกกันผู้ดึกหมดหนึ่งบอกว่าด่าไปเฉยๆ
เออ
อืม
ไทยบ้านหัวจนว่าเป็นลมเขาได้หามจะรู้ผู้ที่ไป เป็นลมเลยไทยบ้านนั่นน่ะ
ป๊าดปานนั้นตีเวอร์
อันนั้นบักเฉยมึงแลนไปหาพ่อหาแม่มึง
เออ
เปิดแต่เขาเปลี่ยนอัน
บักเฉย
ผมขอเปลี่ยนเอ่อผมขอตัวช่วย
เออ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะ
แม่แฟน
หิวนอน
เออ
เปิดประตูมันไม่มีหยองดึกฟ้อยดึกทางสีออกมานั่นแหม
หิวก็นอนตัว ก็นอนตัวตัวอยู่
ขอตัวช่วยเกมเศรษฐี
บักเสยมึงแลนไปหาพ่อหาแม่แล้วก็อีหยังก็อีบุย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 เห็นไหม
อืม
แล้วก็พ่อใหญ่ไฟติพ่อใหญ่ไฟขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
ตอนนั้นไม่ยายแดงมาไป
บ่มีหยังแดจังว่า
บ่ท่านมาบ่ท่านมา
ไม่ยายแดงตะกี้เราอยู่ไหมไทยบ่
บ่ทันได้มีอีหยัง
บอบ่ไม่ใช่แล้วตอนนั้นอยู่เอ่อเฉลิมพล
ไม่ยังแด บ่ทันได้มีคนรู้จักเลย
อ๋อเอ้ยเอ้ยอยู่เฉลิมพล
ไม่ยังแดยังเป็นตัวไปอยู่
อืม
ช่วงนั้นสิมีแม่ยายแตนแม่ยายสำ
เราเราอยู่เฉลิมพลช่วงนั้น เราจะเล่ คู่กับพ่อใหญ่แซ่บ
เป็นตะกี้แม่ยายแตนก็อยู่รัตนศิลป์ติ
บอที่ตลกที่ขึ้นซื้อเรื่องสร้างที่สุดคือมียสามกับมียแตน
อ๋อขึ้นชื่อในช่วงยุคนั้น อันนี้
ที่เป็นแถวหน้าที่สุด
อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเสียงอีสานเนาะ
ในบรรดาหมอลำนี่คือก่อนเสียงอีสานคือนี่ละแตนกับสำ
อ่า อ๋อก่อนสิว่าเป็นเสียงอีสานแม่นบ่
เสียงอีสานนี่มาลางแตนกับสำลงซื่อๆเด้จังว่ามีชื่อเสียง
อืม
แต่กี้นั่นศิลปินที่ว่ามาเล่นตลกอยู่เสียงอีสานเขาเจ้าเป็นตัวหมอลำเบิด
อืม
เขาเจ้าถามว่าเขาเจ้าจะมาเปลี่ยนเล่นตลก แต่ว่ามียายสำกับมียายอันเนี้ยกับมียายแตนเขาเจ้าสิเป็นตลกมาแต่พันใดเด้
ก็คือเอาง่ายๆว่าเสียงอีสานเขาเจ้าสิฉีกฉีกหมู่ออกมา
แม่
ก็คือพระเอกก็คือไอ้ปอยฝ้ายเนาะแล้วก็เป็นพระเอกมาแล้วก็มาเล่นตลกไอ้ขมอดจั่งซี้แล้วก็มาเล่นตลก
แล้วมันจะมียายแตน ไม่ยายแตนก็ไม่ยายซ้ำนี่เขาจะสิเล่นค่ายบ่อนค่ายกัน แบบเดียวกันคือ ตลกกระเทยที่ทอล์กโชว์แล้วย่างออกมาได้หัว
แม่นมีแตนคือย่างออกมาคือได้หัวเลย
แต่ว่าคนละแบบคนละแนว แต่ว่าถามว่าได้หัวคนละอย่างอีกต่างหาก
เออ แต่นี่คือเล่นผู้เดียวคืออยู่เอาอยู่
เขาเอิ้นอิหยังเกาะเขาเอิ้นปลามาถวยไหม
entertain
เขาเอิ้นตลกรุ่นปลามาถวย
entertain อยู่ ปรมาจารย์ซะ
โอ้ยจะเป็นมึงบ่ไว้มึง
ส่ำนี้ก็เล่นเนาะเวอร์บอกว่าเซาเล่นหลายเที่ยแล้วห้าบาทสิบบาทบอกให้เซา
คุณภาพบ่มี
เออ
อันนั้นมาแต่ว่าตลกเรื่อง
บอกว่าให้เซาได้แล้วมันห้าบาทสิบบาท
มันมุกหาบาทเขาบ่อยากเล่นเขาเล่นแต่มุก
จะค่อยเล่นเก็บไปลา
อุ้ยอีเวออีสามเนี่ยแต่หมู่สามบาท
มึงก็จะมาเล่นแต่เดียนเพ่นกับจินตลาอยู่นั่นที
เออ
เมียเธอพออยู่นั่น
เอาเขาขึ้นนานมากแต่คุณคน
ค่าตัวค่าตัวสามไม่ได้เท่าไหร่ขึ้นล่ำได้ร้อยหนึ่งตกมือหนึ่งได้เท่าไหร่สี่ร้อยคันตกฉากเลยถือห้าร้อยติดลบอีกร้อยหนึ่งแม่เอ้ยที
เออ
เรารับใส่หนี
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นก็เป็นยุคมาเรื่อยๆเนาะบระเบียบวาทะศิลป์ก็เพิ่งเริ่มมาอีกเนาะ
ระเบียบพระเป็นหมอลำเน้น
เออเน้นหมอลำเรื่องเขาสิดังเรื่องที่แบบเป็นลำเรื่องจริงๆแล้วลำให้คนเข้าถึงโศก
คือหมอลำ
รับเรื่องอหย่างก็คือเขาเจ้าดังๆไหมของระเบียบเรื่องอหย่างคือดังเด้
ไห้นำ แม่น
ให้ยังติดให้หน่อยบ่หล่น
กับอันนี้เรื่องที่ว่าอั่นบอยศิริชัยเล่นเป็นบุญถึง
กินนกอย่าปากสร้าง
ตีนกตีนกตีนกอย่าปากสร้างที่ดัง
แหม บ่อันที่ว่าอั่นบุญถึงนางอั่นเละบอยศิริชัยเล่นเป็นบุญถึงแหมหรือชื่อหยังก็ลูกทรยศอิหยังสักอย่าง
ๆลูกทรยศหมองลูก
แม่นบ่ชื่อหยังเกาะ
กับลูกตรงตด
ที่แม่นแนนจักรพันธ์เล่นเป็นอั่น
ลูกผงชูรส
อ้ายน้องกันนะกับบอยศิริชัยนะพระเอกก็จะมีสองคนมีบอยกับแมน
ลูกทรลูกทรเนละพี่ ลูกเนละพี่
ทรพี อิหยังแน่ล่ะพี่อิหยังดอกลูกลูกทรพี
เนละคุณ ทรพี่ทร
เออ
ดังเรื่องมันก็ได้ แต่ว่าตีนกเหยียบปากสร้างอะคน
ตีสร้างอย่าปากนก
เออเออเออมึงตัวฮักว่าห้า
เอออิหยังก็นกเกี่ยวปากสร้าง
หายใหญ่ล้นหายหน่อยว่าเต็มน้ำตาสาวจีน
อืม
น้ำตาเศร้ากินกันเออติดหูคนอยู่เรื่องนั้นก็ได้
สันสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับท้าวก่ำกาดำปีนั้นท้าวก่ำกาดำพอหยุดเล่น นี่ก็คือที่ไปที่มาของอ่า
สาวน้อยพี่นอนแข้งการแสดงอัน
คณะหมอลำแต่
เป็นแพง
ของข่อยนอนแข้ง
ยุคแต่ละสมัยนะพี่น้องที่กล่าวมานะฮะคือเป็นอิงมาจากการที่เราไปดูจริง ๆ นะครับ
เขาติดตามเด้ติดตามไม่ใช่แต่ติดตามคล้ายๆกับว่าขันแจ็คซุมือนี่สิเป็นแฟนคลับ แต่ว่าแต่กี้
แต่ละที่ตนแล้วไปเร็วโพดเนาะ
เขาได้ไปใกล้นี่เขาสั่นผู้เด้ไปเห็นศิลปินโต
เนาะ
แล้วหลังมาก็จะมีกอกลอกเนาะมาอยู่กับระเบียบช่วงหนึ่ง
ที่เขามาใกล้ๆ เออ ไปไปหาแม่ยายแตนนี่เขาเอิ้นแต่แม่งวนแม่งวนเขาไปหาเราหลังเวทีได้แค่ซื้อน้ำกับเราสิกินกาแฟ
ฉันบ่เคยเห็นตัวจริงเลาเลยเธอ
บอก ฉันไปหาฉันสั่นแล้วก็เออ แล้วนางอยู่ทั้งรถหกล้อ
ฉันมา ฉันมาติดตลกเลาช่วงฉันเรียนอยู่ ม.สี่ ช่วงนั้นน้องใหม่เมืองชุมแพแบบ VCD ตลกดังแรง
ฉันติดตั้งแต่อยู่แก่นนครติดแม่ยังหวน เพราะว่า
เลาชื่อหยังเกาะ
อันนั้นนั้นเราซื้อแม่งหวน
บ่อันที่ อั่น ยายที่เล่น อั่น ต่อยคู่กับแม่ใหญ่แตนผู้ใดฮึ ยายที่เล่นเป็นผู้เฒ่านั่นแหม
เป็นผู้เฒ่าพญานวย
แม่นบ่
พญานวย
ที่ว่าไปซื้อตำบักหุ่งหั้นนะ
แม่น
เลายังบ่ซุมื้อนี้
ภูเขามาก่อนกับว่าต้มกา
ยัง
คือบ่เห็น
น้ำร้อนกินเนี่ยเนาะกาแฟนอนเว้นเนี่ยจะดี
พ่อสิกินว่างใดมันต้มต้มแล้วแล้ว
ฮะบ่มี
ต้มกาน้ำร้อนไหม
ถ้าได้ต้มไหม
มันมีหม่องกินได้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าเคยได้เสือคู่งามเนี่ย
เขาไปหมดแล้ว เขาเจ้าไป
เอากับครูแต่ใดเลยล่ะ
ครอบครัวเนาะ
เขาไม่ได้เป็นคนขี่กิ๊กเกดิ
สะอ่อนบ่เสื้อดอกประมาณนี่คือขี้อยู่
ครูเด้อ
ประมาณนี่
เออ
มันคือบ่เห็นครู
มันบ่สำเร็จคือข่อยดอกประเภทเว้าให้คนผิดกันนั่นน่ะ อย่าไปเว้า
เขาเจ้าไปนำกันตลอดบ่สำเร็จดอก
บ่ซ้ำเลยดอก
แม่น มีแต่เวลาเข้าห้องน้ำคือเวลาถ่ายเขาเจ้าบ่ไปนำกันซื่อซื่อ
ไปน้ำกัน เพราะว่าอันนี้เป็นน้องหญิง
บ่ บ่ได้เข้าไปใน บ่ได้เข้าไปในห้องน้ำนำกันนะ
ต้องอะไรนะ แบบยังก่อนต้องต้องต้องจับมือสิ
ต้องกินกับทันที
เออ
ต้องจับมือถึงถึงจะถ่ายออก
บ่ บ่บ่บ่
คืนพลังบุญ
แม่ใหญ่ติ่งเจ้าคือบ่แต่งจักมื้อให้พ่อใหญ่ยุทธถ่ายคอนเทนต์เจ้าลงแหน่
ใส่กระโปรงใส่อหย่างกระทักคอนเทนต์เนี่ย
เออ
ว้ายบ้านแทงมีหม่องจอดรถเลยแม่เตียงแม่เตียงรับแตง
อืม
น้องหญิงจะใส่ชุดอะไร
อืม
อเดฟอเดฟ
อืม
เราดังแล้วเด้อบัดนี้ทุกมื้อนี้
โอ้ยดังไปออกรายการไปนู่นนี่นั่นว่าสั่น
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ เราดังย้อนหยัง
ไปเล่นฮอดเอ็มวี
เราดังย้อนเราออกภาษาใด
ไผผู้ใดมีแม่น้องหญิงนี่บ่
นี่ เออจะจบโทนะ
อุ๊ยนางนางอั่น fashion week พู้นเด้อ อั่นแต่งตัวนั่น
แต่เขาแกเป็นบุคคลล้น
เออ
เราเป็นอหยังมาก่อนบุกเราเป็น
บุคคลล้นละลาย
เราเป็นดาวมาก่อนแม่นติ
บ่แม่นเป็น fashionista พู้นติเบิ่งเลาแต่งตัวแหน่
ไม่แกแกแกเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อนนะ
เรา
แกเป็นนักธุรกิจได้ฮอด
เป็นนัก
นักธุรกิจ
รางวัล
ธุรกิจแต่ล้มละลาย
มาก่อนเด้แล้วจังจังจังมาจังมาเขา
แกเว้ามีแกมีสาระเดะฟังแกก็ได้
เอาสิ
เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้
เออ
ว่า
ส่ำนี้ครับผม
เวลาเวลาเกียร์สิน.